วันนี้จะพาทุกท่านมาชมคฤหาสน์สุดหรู บนทำเลรัตนาธิเบศร์นะครับ สวัสดีครับวันนี้อสังหา by นายพันนะครับ จะพาทุกท่านมาชมคฤหาสน์สุดหรูบนเส้นถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ โครงการแห่งนี้ชื่อว่าโครงการลัดดาวันนะครับเป็นของแลนด์แอนด์เฮาส์นะครับการเดินทางมาโครงการนี้ก็จะสะดวกสบายมากเลยนะครับ ถ้าท่านมาทางเส้นราชพฤกษ์สาทรท่านตรงมาทาง สะพานพระนั่งเกล้าตรงรัตนาธิเบศร์แล้วยูเทิร์นกลับมานะครับโครงการเราจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับผม หรือถ้าท่านมาทางรถไฟฟ้า เราก็ขึ้นสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้เลยครับใกล้ๆมาก เป็นสถานีบางรักน้อยท่าอิฐนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในโครงการกันว่าจะสวยหรูขนาดไหนครับผมเชิญเลยครับ
ภายในโครงการนะครับจะตกแต่งตัดสวนได้อย่างสวยงาม ถนนก็ดูสะอาดโล่งเลยนะครับ เรามาถึงบ้านที่จะพาทุกท่านมาชมกันแล้วนะครับ บ้านหลังนี้กว้างและมีขนาดใหญ่มาก บริเวณสวนด้านหน้านี้เหมาะสำหรับการ ออกกำลังกายนั่งปิกนิกสังสรรค์กันได้นะครับ ต้นไม้ก็จะตัดตกแต่งได้อย่างสวยงามมากเลยนะครับ เข้าไปดูภายในบ้านกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นะครับพันพาทุกท่านเข้ามาชมภายในบ้านกันแล้วนะครับผม บ้านหลังนี้จะมีเนื้อที่ อยู่ที่สองร้อยแปดตารางวาพื้นที่ใช้สอยบริเวณภายในบ้านนี้จะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยตารางเมตรเลยนะครับ ส่วนบริเวณที่พันยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องรับแขก ซึ่งภายในห้องรับแขกนี้ก็จะมี ตู้บิวอินให้ครบหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของ หรือ ชั้น ชั้นวางของต่างๆประดับตกแต่งได้อย่างสวยงามมาก ส่วนบริเวณด้านในก็จะแบ่งออกเป็นสัดส่วน ที่ลงตัวมากเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของ living room เอาไว้เรานั่งอ่านั่งเล่นพบปะสังสรรค์ภายในครอบครัวกันได้เลยนะครับ ส่วนบริเวณด้านตรงนี้จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ซึ่งสามารถทำอาหารเล็กๆน้อยๆมีซิงค์ล้างจานไว้ด้วยนะครับ ส่วนห้องครัวนั้นเราจะแยกอยู่ภายนอกเลยนะครับ บริเวณส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นที่ซักล้างภายนอกนะครับ บริเวณห้องครัวนะครับจะมีกระจกกั้นไว้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับ เราทำอาหารในห้องนี้กลิ่นก็จะไม่เข้าไปรบกวนภายในบ้านเลยนะครับ ภายในห้องนี้นะครับจะเป็นห้องอเนกประสงค์ ซึ่งเราสามารถทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องนอนก็ได้นะครับ และมีห้องน้ำอยู่ด้านหน้า ห้องน้ำก็จะกั้นแยกเปียกแยกแห้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนชั้นสองกันว่าเป็นยังไงบ้าง บนชั้นสองนี้ก็จะแบ่งเป็นสามห้องนอนนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับสามารถทำเป็นห้องพระได้นะครับผม
ตรงนี้นะครับผมเป็นส่วนบริเวณของชั้นสองเราขึ้นมาชั้นสองนี้ก็จะมีสามห้องนอน ส่วนตรงนี้นะครับสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้นะครับผม โดยเราเอาโซฟามาวางไว้เข้ามุมสวยงามมากเลยนะครับและชมวิวได้ด้วย
ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องนอนที่สาม ภายในห้องก็จะตกแต่ง built-in ให้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับ ที่วางของ built-in เข้ามุมได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ซึ่งภายในตู้นั้นก็สามารถใส่เสื้อผ้าได้อย่างเยอะแยะหลากหลายมากเลยนะครับ มีที่วางของชั้นบนด้วย และภายในห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะครับ ภายในห้องน้ำก็จะมีกระจกกั้นแยกเปียกแยกแห้งให้ด้วยนะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องนอนที่สอง ภายในห้องก็จะมีเตียง มีชั้นวางของบนหัวเตียง พร้อมไฟดาวไลท์อย่างสวยงามมาก แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งที่เก็บของชั้นวางของด้านบน built-in ได้อย่างสวยงามและลงตัวมากเลยนะครับ และมีตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่อยู่หน้าห้องน้ำ ภายในห้องน้ำก็จะมีกระจกกั้นแยกเปียกแยกแห้งให้ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องไฮไลท์ของตัวบ้านเลยนะครับ เป็นห้อง master bedroom ที่มีขนาดใหญ่ ภายในห้องก็จะมีอ่าระเบียงสามารถมองวิวได้อย่างสวยงามมาก มีไฟไฮไลท์อยู่ด้านบนนะครับ มีตู้เก็บของ built-in ให้ด้วยนะครับ เรามาดูภายในห้องน้ำกันนะครับ เป็นไฮไลท์ที่สวยงามมาก แยกสัดส่วนได้อย่างลงตัว มีอ่างจากุซซี่ โดยแยกออกจากห้อง shower และห้องสุขา เขาจัดแบ่งเป็นสัดส่วนได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอ เรามาดูห้อง Walk-in Closet ที่ท่านผู้ชาย ท่านผู้หญิงชอบมาก สามารถแต่งตัวเสริมสวยเสริมหล่อกันภายในห้องนี้ได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับ
วันนี้นายพันได้พาทุกท่านมาชมบ้านคฤหาสน์สุดหรู ทุกซอกทุกมุมและเป็นไงบ้างครับ สวยมากเลย บ้านหลังนี้นะครับ จะมีเนื้อที่ทั้งหมด สองร้อยแปด ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน จะมีขนาด สี่ร้อย ตารางเมตรนะครับ โดยภายในบ้านจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพระ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องรับแขก และมีห้องแม่บ้าน พร้อมห้องน้ำ แยกออกไปต่างหากของตัวบ้านเลยนะครับผม และบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้ หก คันเลยนะครับ ถือว่าใหญ่มากๆ ถ้าท่านใดสนใจบ้านหลังนี้ สามารถติดต่อพันได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า สี่ หก นะครับ หรือท่านใดที่ต้องการจะขายบ้านแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี สามารถติดต่อพันเข้ามาได้เลยนะครับ พันยินดีให้บริการทุกๆท่านครับผม สุดท้ายนี้นายพันฝากทุกท่านช่วยคอมเมนต์แนะนำติชมเข้ามากันได้เลยนะครับ พันยินดีจะนำไปปรับปรุงแก้ไข หรือว่าท่านใดต้องการจะให้พันไปรีวิวบ้านที่ไหน สามารถคอมเมนต์กันมาเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอสังหาบายนายพันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆแบบนี้นะครับ อี พี นี้นายพันต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วมาดูกันว่า อี พี หน้านายพันจะพาทุกท่านไปชมทรัพย์ที่ไหนกันต่อ อี พี นี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ